ราศีพฤษภบางคน ถ้าหากว่าคุณเจอสถานการณ์ เผชิญสถานการณ์ล้มเหลวกับบางเรื่อง ขอให้คุณอย่าได้เศร้าเสียใจ จนลืมไปว่าไม่ได้ล้มเหลวไปทั้งหมด ความหมายเชิงลึกของไพ่โมนาลิซาทาโรต์บอกว่าขอให้คุณถอนตัวถอนใจ ออกจากความอาลัยอาวรณ์ ความเสียใจ ความเสียดาย และจงทำจิตใจให้เข้มแข็ง หันไปใส่ใจดูแลสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ให้ดีที่สุด และไม่นานคุณจะสามารถฟื้นฟูส่วนที่ล้มเหลวกลับคืนมาได้ค่ะ ขอเชิญทุกคนมาเป็นเพื่อนกันด้วยการกด subscribe หรือกดติดตามช่อง Tarottt Horo อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ ถ้าหากสนใจปรึกษาส่วนตัว ติดต่อจองคิวที่ไลน์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะคุณผู้ชมคะ เนื้อหาของคลิปนี้เป็นการอ่านและตีความหมายไพ่โมนาลิซาทาโรต์เพื่อบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ปัจจุบัน บนพื้นฐานการดำรงชีวิตจริง ดังนั้นจะไม่เกี่ยวข้องเรื่องการเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้นนะคะ เอาละเรามาฟังเรื่องราวสถานการณ์ชีวิตชาวราศีพฤษภดังนี้นะคะ ราศีพฤษภบางคนพยายามบริหารจัดการเงินก้อนหนึ่งให้คุ้มค่ามากที่สุด ไม่ว่าคุณจะมีโครงการอะไร หรือจะจับจ่ายใช้สอยเรื่องอะไรก็ตาม คุณระมัดระวัง คิดหน้าคิดหลัง ไตร่ตรองตึกตรอง อย่างถี่ถ้วน เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเผลอ ใช้จ่ายเงินอย่างสุรุ่ยสุร่าย ไร้ประโยชน์ ส่วนเงินจำนวนนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานฐานะ การดำรงชีวิตจริงของชาวราศีพฤษภแต่ละคนนะคะ ซึ่งการที่คุณมีทัศนคติมุมมอง กับการบริหารจัดการเงิน อย่างระมัดระวัง และรอบคอบมากที่สุดถือว่าเป็นเรื่องดี เพราะเราต่างก็รู้ดีว่า ในขณะนี้เกิดสถานการณ์วิกฤต ดังนั้นจึงไม่สมควรที่ทุกคนจะใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่าย ซึ่งสอดคล้องกับอุปนิสัยใจคอของชาวราศีพฤษภซึ่งเป็นธาตุดิน มักเป็นคนมีจิตใจหนักแน่นและมั่นคง เป็นคนประหยัดมัธยัสถ์ใช้เงินเป็น จนถึงขั้นเป็นคนขี้เหนียว ดังนั้นคนรอบข้างเกรงใจคุณ ส่วนในเรื่องธุรกิจการงาน ราศีพฤษภบางคนกำลังตกอยู่ในสภาวะเครียด อาจเป็นเพราะคุณกำลังเผชิญ งานล้นมือ และมีปัญหาเยอะ ประเดประดังเข้ามาพร้อมกัน จนคุณไม่รู้ว่าจะจัดการเรื่องไหนก่อน บางปัญหารุนแรงจนถึงขั้น เหมือนคุณตกอยู่ในสภาพหลังชนฝา มืดแปดด้านหมดทางแก้ไข แต่ราศีพฤษภคะ ความหมายเชิงลึกของไพ่โมนาลิซาทาโรต์บอกว่า ขอให้คุณเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นดูบ้างนะคะ เพราะตัวคุณเองอยู่ท่ามกลางปัญหา อาจตกอยู่ในสถานการณ์เส้นผมบังภูเขา แต่ถ้าหากว่าคุณรับฟังความคิดเห็นของคนข้างนอก คำแนะนำดีๆให้คุณไปปรับใช้ เพราะเขาอยู่ข้างนอก เขาจึงเห็นสถานการณ์ได้กว้างกว่าคุณ เมื่อคุณรับฟังคำแนะนำจากคนข้างนอกแล้ว ก็มาผสมผสานกับความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ของคุณ จากนั้นก็ค่อยๆแก้ไขไปทีละนิดทีละนิดด้วยสติสัมปชัญญะ และการมีมุมมองเชิงบวก ในที่สุดแล้วคุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้จนสำเร็จ อาจารย์จะเอาใจช่วยชาวราศีพฤษภนะคะ ส่วนสถานการณ์การเงิน ราศีพฤษภอาจไม่พอใจกับสถานการณ์ที่ถูกเร่งรัด เพราะคุณคิดว่าการใช้เงินต้องรอบคอบ ในเมื่อว่าคุณมี mindset ในการบริหารจัดการเงิน อย่างรอบคอบและมีประโยชน์สูงสุด ดังนั้นคุณไม่ชอบสถานการณ์เร่งรัดคุณ แน่นอนคุณจะไม่ปล่อยให้ใคร และไม่ยอมให้สถานการณ์ใดๆ มาเร่งรัดมาผูกมัดคุณ เรื่องทำนองนี้อาจเกี่ยวข้องกับชาวราศีพฤษภบางคน ที่เผชิญสถานการณ์ต้องตัดสินใจ กำลังคิดจะซื้อบางอย่าง หรือกำลังคิดจะลงทุนบางอย่าง แต่คุณคิดว่าไม่ควรรีบตัดสินใจตอนนี้ รอให้คุณไต่ตองตึกตรอง พิจารณาให้ถี่ถ้วนเสียก่อน อย่างน้อยควรใช้เวลาดูสถานการณ์ ในช่วงไตรมาสแรกก่อน แล้วค่อยตัดสินใจมันคงไม่สายเกินไป ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ ราศีพฤษภบางคน มีความคาดหวังสูงต่อความสัมพันธ์ เพราะระดับความสัมพันธ์ถึงขั้นที่เรียกได้ว่าแน่นแฟ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์เรื่องความรัก หรือความสัมพันธ์ของหุ้นส่วน คุณก็มีความคาดหวังว่าจะแน่นแฟ้นจนสามารถทำอะไรร่วมกันได้ อาทิความสัมพันธ์ในเรื่องของความรัก ราศีพฤษภบางคนก็มีความคาดหวังว่าคนที่คุณรักจะเป็นคู่แท้ และสามารถจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เป็นครอบครัว หรือถ้าหากว่าเป็นความสัมพันธ์ของผู้ที่แต่งงานแล้วเป็นครอบครัวแล้ว ก็ถึงเวลาที่คุณอยากมีทายาท แม้กระทั่งความสัมพันธ์ของความเป็นหุ้นส่วนกัน คุณก็มีความคาดหวังว่าคุณกับหุ้นส่วนสามารถร่วมงานกันได้ด้วยดี แล้วก็คงจะพากันก่อร่างสร้างธุรกิจให้เจริญก้าวหน้าและมั่นคง และอาจารย์มีคำเตือนให้กับชาวราศีพฤษภ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดก็ได้ ถ้าหากว่าไม่เกิดก็แค่ฟังไว้นะคะ คำเตือนนี้ก็คือ ราศีพฤษภบางคน ถ้าหากว่าคุณเจอสถานการณ์ เผชิญสถานการณ์ล้มเหลวกับบางเรื่อง ขอให้คุณอย่าได้เศร้าเสียใจ จนลืมไปว่าไม่ได้ล้มเหลวไปทั้งหมด ความหมายเชิงลึกของไพ่โมนาลิซาทาโรต์บอกว่าขอให้คุณถอนตัวถอนใจ ออกจากความอาลัยอาวรณ์ความเสียใจความเสียดายจงทำจิตใจให้เข้มแข็งหันไปใส่ใจดูแลสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ให้ดีที่สุดและไม่นานคุณจะสามารถฟื้นฟูส่วนที่ล้มเหลวกลับคืนมาได้ค่ะและอาจารย์มีคำแนะนำพิเศษเชื่อว่าราศีพฤษภคงจะชอบเป็นเรื่องราวของชาวราศีพฤษภบางคนได้เจอโอกาสที่ดี เหมือนประตูโอกาสเปิดให้คุณแล้วถ้าหากว่าคุณตัดสินใจคว้าโอกาสนี้เอาไว้ก็จะเป็นช่องทางใหม่ที่จะนำพาชีวิตคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าผู้ที่ร่วมราศีพฤษภมีเป็นล้านละล้านคนและแต่ละคนก็มีพื้นฐานการดำรงชีวิตแตกต่างกันฉะนั้นก็ให้คุณสังเกตเอาเองนะคะและอาจารย์จะอยู่ตรงนี้คอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะเอาละราศีพฤษภคะเราจะมาดูกันใหม่ในเดือนหน้าว่าสถานการณ์ชีวิตการงานการเงินของชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรต่อไปอาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีพฤษภในเดือนหน้านะคะ